คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ เข้ามาในโหมดของเกมยิงปลาครับ ในค่ายเกม spadegaming ครับ spadegaming แล้วก็มาอยู่ที่ใน Fishing God นะครับ Fishing God เข้ามาก็จะเจอ 3 ห้องตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ห้องแรกคือ 0.1 ถึง 10 บาทต่อ 1 นัดนะฮะ ต่อ 1 นัด จะแทง 5 บาทก็นัดละ 5 บาทนะครับ อันนี้ 1 บาทถึง 100นะครับ Expert แล้วไป God Light ครับ 10 บาทถึง 200 เราจะไปที่ห้องแรกกันครับ สบายๆของเราครับ ทุนผม 700 ครับ วันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งบอกตำแหน่งหมดเลยนะครับ ทางขวาทางซ้ายอย่าเมาส์ไปโดนอย่างเดียวนะครับ มันจะเปลี่ยนโหมดของคุณนะครับ อันนี้ปรับเงินนะครับ อยู่ตรงนี้ครับที่ปรับเงินบวกกับลบนะครับ เราจะเริ่มกันที่ 5 ก่อน 0.5 ครับ เริ่มกันไปครับ ไปครับ ไปแล้วครับ เอา60 60 เลยครับ 60 เลย ไปถึงขนาดนั้นเลยครับ 0.5 ไปได้ 60 ทีนี้ผมจะเล็งแต่นี่แล้ว ผมรู้แล้ว ผมไปที่ 2 บาทเลยครับ ผมเล็งตัวนี้ครับ เท่าไหร่120ครับ 2 บาท นี่ครับ มาครับ มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ยังต้องยิง1ตัวครับ 40ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม 60 บาทครับ มาครับ นี่เห็นเปล่า เราเริ่มรู้หลักแล้วไม่ต้องห่วงครับ ทีนี้ แตกไม่แตก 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 นี่แน่110 บาทครับ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อย
King Treasure.
ๆ มาเรื่อยๆครับ ทีนี้จะไปตัวไหนดี นี่30 บาท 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 มังกรครับ ล็อกมังกร
You can become a king now.
มังกรจอสั่น มังกรจอสั่นครับ มังกรจอสั่น นี่มาเรื่อยๆครับ
The ocean belongs to you.
ไม่รู้จะมีกำไรไหมนะ เปลี่ยนมังกรนะ ขอตุ้มอีกทีมังกรระเบิดไป เราได้อะไรอ่ะ ปูปืนเลเซอร์ ลองดูครับ ไป นี่ อีกกี่ทีได้เท่าไหร่ นะ ปืนเลเซอร์ครับ ปืนเลเซอร์ พอครับ ตอนนี้มีอยู่ 900 แล้วนะ เราเพิ่มไปอีก 5 บาทครับ รอปืนนิดนึง รอปลา รอปลา ไปครับ ไป ไปครับ ไป ไปครับ ไป อะไรอ่ะ พาเลท ขบวนเหรอ เป็นโหมดเหรอ เอาลองดูครับ
You win.
ไปครับไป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  บวกไม่บวกลดแล้วครับผมลดแล้วครับ5 บาท ผมลดนะ ทำไมมันลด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  ทำไมมันลดทำไมมันลดทำไมมันลด
You win. I'll go.
มา700ยังอยู่ครับยังไม่ลบนะครับ เดี๋ยวรอดูปลาก่อนนะปลามาแล้วปลามาแล้ว ปลามาแล้วนะครับปลามาแล้วนะครับ ยิงครับยิงใส่ครับ250เห็นแวบๆครับ ผมเห็นแวบๆครับ250ไปครับไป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 200ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ200ทีนี้200 1,000แล้วครับตอนนี้ บวกมาแล้วนะ ผมบวกมาแล้วนะ
Dragon King Treasure.
บวกมาแล้วครับผมบวกมาแล้วครับ ลดลงแล้วนะลดลงแล้วนะ
I'll go.
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ
That was a lucky shot.
200 ครับ ผมหยุดครับผมหยุดแล้วโอเค วันนี้ผมพอแค่นี้นะ เป็นกระใสครับได้กำไรมา200กว่าบาทพอแล้วครับ มีตังกินข้าวครับ700ผมยังอยู่นะ ถ้าอยากจะตามกันเข้ามานะครับใครอยากตามเข้ามาก็มาในที่ lsm99 และเข้ามาในโหมดของเกมยิงปลาครับเข้ามาใน Space Gaming ครับ แล้วก็จะเจอหน้าตาของเกมนะครับเป็นเกม Fishing God นะครับใต้คลิปนี้ครับมีให้กดอยู่ครับลิงก์ กดเข้าไปได้ครับสมัครกันเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามกดถูกใจกด Subscribe ขอบคุณมากครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ